สวัสดีครับมาพบกับร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก เดือนสอง เอ่อหกแปด นะครับ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าร่องอ้อยนะครับ เรามีกี่คันนะครับ เริ่มตั้งแต่คันแรกนะครับ บี ยี่สิบเอ็ด สี่สิบ เอส ครับ รถปี หก อันนี้ปี หกสอง นะ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน เล่มรอ สี่สิบห้า มันณวันนี้นะ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ได้อะไรบ้างนะครับ ตัวรถพร้อมโรเอ้ย ตัวรถเรือหน้าสามก้อนโครงกันอ้อยครับ ได้ของแถมมีเอ่อกรองเครื่องกรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ กรองโซล่านะครับ เราให้ดูแลให้ใหม่หมดเลย น้ำมัน เปลี่ยนถ่ายเลยนะครับ ส่งฟรี มาคันที่สองครับ บี ยี่สิบสี่ สี่สิบ เอส ครับ รถปี หกสี่ อันนี้รถปี หกสี่ นะ ไมล์มา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง หนึ่งร้อย ชั่วโมง อันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้ตัวรถโครงกันอ้อยนะครับ นี่ได้ สวยๆเลย อยากให้รีวิวตรงไหนเพิ่มบอกได้นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวเพิ่มให้ดู อันนี้มาอัปเดตรวมๆรถเข้าร่องอ้อยในร้านก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง อันนี้ปีหกหนึ่ง ปีหกหนึ่ง อันนี้ สองแสนสองหมื่น ห้าพัน บาท สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ได้อุปกรณ์ของแถมตาม รายการที่เราบอกเลย ถ้าไม่เอาของแถมเรามีส่วนลดให้นะครับ ส่งฟรีไม่ส่ง ถ้าไม่รับของแถมไม่รับส่งฟรีก็มีส่วนลดให้มากกว่าเดิม คันนี้เป็นปีหกหนึ่งนะครับ ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยเหมือนกัน เป็น บี ยี่สิบสี่ สี่สิบ เอส เราก็พยายามเติมสต็อกให้อยู่นะครับ เพราะว่าวันที่เจ็ดเรา จัดออกไปอยู่ห้าคัน นี้เราเพิ่งเติมเข้ามา นี่ บี ยี่สิบเจ็ด สี่สิบ เอส ครับ รถปีหกสี่ อันนี้รถสวยเลย รถยอดฮิต เพิ่งเข้ามา เล่มรอ สี่สิบห้า วันเหมือนกันนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อยากดูรีวิวตรงไหนไปดูที่ช่อง TikTok เราได้นะครับ หรืออยาก ได้ตรงไหนเพิ่มนะครับ เข้ามาดูรถที่เราที่ร้านได้ ยี่สิบเอ็ด เราเหลืออยู่คันเดียว ยี่สิบเอ็ด ปีหกเก้า เอ้ย ห้าเก้า อันนี้ ราคานะวันนี้นะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนเหมือนกัน รถปี ห้าสิบเก้า ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ เบียดหน้าไม่มีนะครับ จะส่งให้ฟรี ถ้า อยากได้รถเข้าร่องอ้อยครับ โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด สาม คลิปนี้บันทึกวันที่ สิบหก เดือนสอง หกแปด นะครับ เราก็จะเติมสต็อกกันเรื่อยๆนะครับ นี่มีอยู่ห้าคัน ตอนนี้เหลืออยู่ห้าคันนะครับ เอ้ย มีอยู่ห้าคัน ใครรีบจับมาจองกันได้เลยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ลพบุรีชัยบาดาลนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด สาม นะครับ ขอบคุณครับ